ນົກສອງກຸກ
ນົກເຂົາ
ສຽງຢາກໃຫຍ່ สຽງกลาง
ສຽງໃຫຍ່
ກາງລົງ
ສຽງຫັນກູ້ກູ້
ເພິ່ນວ່າເສັ້ນນີ້ໄດ້ ເພິ່ນວ່າໄດ້
ເສັ້ນໃສ
ນີ້ເດ້ ນີ້ເສັ້ນໄດ້ ນີ້ເດ້ ນີ້
ນີ້ມັນມາຊື້ກັນ
ດຳໆນີ້ ນີ້ລະຄັກກໍໄດ້ ເພິ່ນວ່າຄັນນີ້ນະ. ໂອ້ ປາຊິວຫຼາຍເຕີບຢູ່ນະ. ປານໃດກິນພະແນກ.
ໂອ້ ງາມ ງາມ ງາມ
ຄັກອັນນີ້ ເອົາລົງຄັກເລີຍ
ປາລົງຄັກເລີຍ. ຈະອ່ອນ ຈະອ່ອນປາ ປາເລີ່ມລົງແລ້ວທຸກຄົນ ເພາະວ່າເຂົ້າກໍເລີ່ມຕັ້ງທ້ອງແລ້ວ ປາກໍເລີ່ມໝັ້ນ ເລີ່ມຕອມທາງໜ້າແລ້ວ ເລີ່ມລົງແລ້ວແຫຼະ. ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ເບິດສຸຄົນສຸຄົນ. ມື້ນີ້ກະພໍດີຢູ່ວ່າງໆທຸກຄົນເດ້ ໄດ້ພາຕໍ່ເພິ່ນມາຊວນໄປຫາຕໍ່ນົກເຂົາແຖວນີ້ ກໍເລີຍພາກັນມາແຖວນີ້ແຫຼະທຸກຄົນເດ້ ແຖວບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ໄປໄກນະ. ດຽວເລີກວ່າໄປຕິດຕາມຮັບຊົມເບິ່ງວ່າຕໍ່ນົກເຂົາໃນຍາມຝົນຕົກນີ້ມັນຊິເຫົ່າຢູ່ບໍ່ລະ. ຝົນນະກໍຕົກຢາ ເພາະວ່າເມື່ອຄືນນີ້ຝົນຕົກເບິດຄືນເລີຍ ນີ້ກໍຍັງມືດຢູ່ ກໍເລີຍລອງເບິ່ງ ອາໄສ ຄັນນົກເຂົາໝານກໍໜ້າຊິເຫົ່າຢູ່ນະ ຖ້າມັນບໍ່ໝານກໍຖືວ່າມັນບໍ່ເຫົ່າ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີແດດເລີຍ. <coughs> ລະ ຕອນນີ້ກຳລັງຫາບ່ອນກໍນົກ ຈຸດນີ້ນະ ເພາະວ່າເຮົາເຫັນນົກເຂົາຢູ່ແຖວນີ້. ຕອນນີ້ເຮົາກະນົກຂຸດນົກກັນຕໍ່ກະເອົາໄປເກາະແລ້ວເດີທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຕໍ່ນົກຢູ່ຫັ້ນໄມ່ໄດ້ແລ້ວ ເຮົາກະກັບເມືອເອົາລົດໄຖໄປຕໍ່ອີກທຸກຄົນເດ້. ໄປກັບເຂີຍຜູ້ໄທເພິ່ນແດ່ ໄປນາເພິ່ນ ໄປຕໍ່ຢູ່ນາເພິ່ນ. ຕິດຕາມຮັບຊົມກັນເດີທຸກຄົນ ວ່າຊິມານີ້ບໍ່ໄດ້ ເອົາລົດໄຖໄປເດີ. ໄດ້ເກັບຂາຍໝູແລ້ວ. ໄປແລ້ວບໍ່?
ໄປແລ້ວ.
ໃນລະຫວ່າງທາງໄປກະເລາະຍິງນົກໄປນຳທາງທຸກຄົນ ຊອບຕາມໄປຮອດນານະ. ບາງທີໂຊກດີອາດຈະໄດ້ນົກໄວ້ປີ້ງ ເລີຍຍິງນົກໄປນຳທາງ. ໄປ.
ทางยากก็เลยเมื่อเอารถไถไปนะ ทางก็ถือว่ายิงนกไปนำได้ตัวนึงแล้วทุกคนเลย เกิดผู้ไทยเพิ่นถือมาเลย ไปนำเอาจนได้มันบ่ <laughs>
ไปตกนะนี่ฮะ
จับบ่ได้
มันจับไม่ได้เห็นมันถือแข็งมัน
ยังบ่ตาย
โอ้เขากลางสิสอด โอ้ยมาถึงจะขาเด้ หักได้สิ
โอ้
ตายแล้วนี่
ตายแล้ว นกเขาไฟทุกคนเลย
เขาแดงเขาไฟ
นกเขาแดง
และนกต่อก็เฮาก็เริ่มมีมานแล้ว
ได้ตัวนึง อ่ะมานี่ก็ซึ่งอยู่นี่ทุกคนเลย แวะยิงนก อ้าวโอ้ เคยผู้ไทยเพิ่นหิวมาแล้วช่องแต้มเลย
พูดบินไปพู
น่ะนกเป็นนกเขาใหญ่ก็ได้ช่องแต้มทุกคนเลย
เรียกว่าเขา ไฟเนาะเขาแดง
ก็เห็นมันบินไปแล้วนกเขาใหญ่ยังวะ
เขาก็หอดมัน ยังในครอบ
ก็เห็นมันบินไปแล้วตัวหนึ่งนะ
ก็ไล่ลงได้แม่นได้หว่า
โอ
ก็ว่าแต่บิดนกเขาให้ญ่เนี่ย
นกเขาใหญ่นกเขาใหญ่ เรียบร้อยได้ช่องตัวแล้ว
สองแต้มแล้ว
ไปไปนี่ ไปต่ออีก
มันอยู่
ไปยังมีท่านฮอดอัน100 เมตรท่านทุกคนเลยยิงอีละ เดี๋ยวเราไปเก็บเบิ่งเป็นนกเขาน้อยนกเขาสว่าน
สามคนพานแอดนะครับ สวะอยู่เขาถ่ายว่าท่านในแต่ละคน
สิเลยตกลงมองเลย
ทางพิษแล้วกัน
นี่ โอ้ ยังบ่ตายเลย
ที่สามคน
เป็นนกเขาน้อยนะ
ได้อยู่ข้างหน้า
เป็นนกเขาสว่านกเขาน้อย
เขาใหญ่
ได้3 ตัวแล้วไปแบบนี้ไปต่ออีก ไปต่อทุกคนเลย ยังไม่ทันได้ฮอดหน้าได้3 ตัวแล้ว
ช่วงงานไม่แดง
มาฮอดหน้าเคยผู้ไทยเพิ่นเลยวันนี้ เด็กนกกะ ในพันโตลกขนเรียบร้อย
เหลืออีกแล้วตัวหนึง
แล้วตัวนึงเลยทุกคนเลย
คนมาทางเลยนะ
ลกขนมาทำทางเลย
พักอีก
บัดนี้เราก็
พักนกก่อน
พักนกจังน้อยเดี๋ยวเราจะไปต่อแถวนี้แหละไปหาเกาะแถวนี้นะเดี๋ยวพักนกจังน้อยทุกคน นกก็ยังไม่ทันลืงพ่นไปเลย คือว่าเข้าหน้า งามขนาดปีนี้ สุดยอดเลยเข้าหน้า หน้าเคยผู้ไทยเพิ่นแล้ว นี่ ไม่ได้น้อยนะบักหลายนะ ปลา ลูกปลานิ่นทั้ง อันนี้เป็นลูกปลาหางแดงหรือว่าปลาซิวหางแดง โอ้หลายเลย น้ำล้นพอดีฝนตกนะฝนตกแห้งเมื่อคืนนี้ มื้อแรงกันมาจะตกอีกนะฝนที่แรกเราจะขึ้นภูมื้อนี้แต่ว่าไปบ่รอดนะ ฝนตกก็เลยหยุดก่อน ไปบ่ได้เดี๋ยวเข้าป่ากะ มื้อนี้เขาก็เลยออกพากันออกมาหาอยู่หากินแถวนี้แหละ แต่ว่าในระหว่างเดินทางออกมาก็ได้นก3 ตัว ตอนนี้เขายังพักนกเขาอยู่ พักนกคือมัน ยาเหมยแล้วก็จังไปเกาะไว้แถวนี้นะไปต่อแถวนี้แหละ นกเขาหลายแถวนี้ มีแต่น้ำเลยเสร็จ เขา เพิ่นเคยพระไทยเพิ่นโต่งกันนะ ปะทอไว้นะเบิ่งว่ามันสิถืออีบ่นะ โอ้กับมีแต่กระปูโอ้ปะ โอ้ไปเลย โอ้ยมันออกมาแน่นี่ โอ้กระปู อ๋อตะกระปูป่าอ๋อตะ โอ้ ขึ้นไปเลย โอ้ โอ้บักหลายนี่ อ๋อตะ โอ้เดี๋ยวเมื่อเอาชื่อก็นึกว่า กระปูเอาแนวชื่อมาแล้วทุกคนเลย
อ๋อเช่าคนนั้นนี่นะ
เก็บไว้ด้วยกระปูด้วย จักไปเชื่อเลยเวลากระปู
ว้าดู
คือแล้ว
หัวปีปลาเลยนี่ อันนี้ปลาเค็ง
เอาแล้วนะเขาเอาแล้ว
ปลา
ก็กระปูกระลายอะไรเมื่อกี้นี้นะ ยกเบิ่ง
เอาไปใส่อันนั้นดิ
ว่าสิมีมะฮุ่งตำใช่มะฮุ่งโอ้ครับเลย
ตักแล้ว
เมื่อแรกยังมาเอา
แต่แบบนี้ใส่ตุ่ม
เออแม่นแหละเอาไปเชื่อตุ้มตักเอาเย็น แล้วจังมาย่อเด็กจะมันมา
โอ้มีแต่แนวอยากเห็ดนะฮะคันนั้นคันแม่นเอาทำมาหันใส่ตุ้มกุ้งดีครับ
เออ
โอ้โหแม่คักอีก
หักเลยเออ โอ้
โอ้ย ปลาน้อยตายเบิด ปลาน้อย
แก้วมันเลย แต่ปลาปุก ถือว่าได้แนวกินแลงนี่แหละทุกคนเอ้ย ได้ทั้งนกได้ทั้งปลา ยังอีกบ่อนหนึ่งทุกคนเอ้ย ได้ไปยามอีกก็ ถืออีกบ่ตัวนี้
ปลาน้อยตัว
อ๋อ ไปเลยฟังเลยนี่ น้ำมีแห้งบ่ลงเนาะปลา มีลง น้ำมีแห้ง
ปลานิลน้อย
อยู่เทิงพุ้น
บ่ทัน
โอ้ ข้าวนาเพิ่นคักได้ปีนี้ได้ ย้ำเลยข้าวนา
งามอยู่บ่
งามงาม
โอ้ ปลาซิวหลายเติบอยู่นะ
เบิ่งดู ปลามันมาต่อมันจะลงนะทุกคน อ๋อ ดำสลึกอีกนะ ปลาน้อยนะ ปลาซิวเข้านะ ดำสลานสลาน ปลาซิวหางแดงนะ มันปลาซิวเข้า มันจะลงมาตอบ มาตอมทาง นี่แหละธรรมชาติบ้านนาทุกคนเอ้ย โอ้โห เยี่ยมเลย
โอ้ย ขึ้นเลยนี่ ปานใดกินพรานแอด
โอ้ งามงามงาม
คักอันนี้ ปลาลงคักเลย
ปลาลงคักเลย
ยังลงอยู่เลยนี่นะ เด้อ เด้อ
เฮ็ดเสื้อโถไว้ทุกคน
เด้อ เด้อ นี่ไล่ลงไปเบิดแล้วนี่ เอาทิ้งไว้บัดนี้ มานำเลยแล้วนี่
มาลงมานำเลย
เออ ลงมานำเลยเด้อนี่ เอาเด้ เอาเด้
จ้า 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 ก็ได้ปลาเฮ็ดปลาแดะเด้อนี่
อันนี้มันแม่นโต้งแล้วนี่ฮะ เป๋
เป๋อันนี้นะ <laughs> เอาเป๋มา เอาเป๋ผู้นอนมาย่างเอาเลยนะ
เออ ไม่ มันสะออนปลาเหรอ มันจะอยู่ไว้อะ
อยู่ อยู่ อยู่
หน่อยไปบ่ได้
ไปนะ เอาลง โดดบ่ได้
มันจะมีตัวตายนำในคน
ไปเลย
ฝนตกแล้วมาเอาพวกฝนให้งาม
ตัวสะออนเลย
งามขนาดเลยปลา
แจ่มเลย
นี่จะปลาเลยเด่น เฮ้ยนะบอกมาเอาแต่เสาทั้งม้วน
เด้อ
มันสดๆอยู่
จัก เออมันสิมีหลายชั้นนี้
เอาเลยว้าวอยู่ปลาลงลายได้
มาหลังสุดท้าย แห้งหลายมันบ่ ไปก็บ่ได้อีก นะ แต่ว่ามัน
ตายน้ำเลย
มีแต่ปลานะเนาะ ปลาน้อยนี่ส่วนหลายนี่
ปลาปุกบ่ตัวนี้ แม่บอกปลาปุกนี่
ปลาปุกปลาปุก
โอ้แซ่บแล้วนี่ โอ้กินมันง่ายดอก
จะอ่อนจะอ่อนปลา
มันกล้าม โอ้ยมันตายหลายคนว่าเขาป้าไว้ได้เศร้านะเรามายามนะ
เนี่ยขึ้นมาแล้วเลย
สองสามถ้วยพอแล้ว
ไปเลย
โอ้ยทุกคนตกไปเลยบ่
เอามาเลย ไปเลย
อ้าว โอ้ยก็เต็มแล้ว
เป็นเลย
มาในเบิร์ดเท่านี้ได้ยังอีกโตกหนึ่งนะ
เอาเลยยังอยู่
<laughs> อ้าว
เต็มคุพอดีอ๋อ โอ้ มาเบิ่งตัวด่างสุดท้ายทุกคนนะ ไป ลงมาแล้วพวกเอาตั้งถึง มีอยู่บ่
ดังมีเจ้าของหลายได้ดัง
เออ
มันอยู่
มีอยู่บ่หลาย
นอกหัวเนี่ย
เดี๋ยวเขามายามมันเดียว
มันอยู่นอกหัวเฮาขั้นบ่เห็นเลยแสดงว่า เจ้าของเพิ่นมายามเอาแล้ว
บ่หลายไปเลยดัง
โอ้หลายเติบอยู่ โอ้
บ่หลายไปได้ตัวนี้ เนี่ยพอดีได้คู่นึงด้วย ตัวป่าลง
ตัวนี้ปลาตกอ่ะปลาตัวปลาที่ใหญ่ๆนะตัว ปลาซิวกับปลาซิวใหญ่นะเรา
พอดีเฮ็ดไปได้ป่าทางนี้
เมื่อเอากินนี่ก็ไปให้ท่าเฮ็ดปลาแดก เมื่อมื้อเช้านี่ก็สิ คุนี่แหละ
ກັບທຸກຄົນ ກັບເມືອຖຽງ ຖືວ່າໄດ້ຢູ່ປະມານ 4-5 ໂລພຸ້ນເດ້ ເຕັມຄຸຢາງ. ຕົກແລ້ວ ເກັບມາ. ຄືມື້ນີ້ນີ້ເຮົາອອກມານອນນາເລີຍ ອອກມານອນນາເຂີຍຜູ້ໄທ ພໍດີອອກມາຫາຢູ່ຫາກິນແດ່ ກໍເລີຍພາກັນມານອນພີ້ເລີຍນະ ເພາະວ່າຄັນຊິກັບເມືອກະທາງມັນຄ່ອນຂ້າງຍາກເດ້ ເລີຍພາກັນນອນພີ້ ມື້ເຊົ້າແລ້ວກະກັບເມືອ. ຫຼັງຈາກກັບເມືອນີ້ກະວາງແຜນກັນເນາະ ເຍອະໄປປ່າແຖບຄືໆນີ້ແຫຼະ ວ່າຊິໄປຫາເບິ່ງຮັງຕໍ່ ປີນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຫາຈັກເທື່ອເດ້ ກໍເລີຍເວົ້າກັນວ່າຊິໄປຫາຮັງຕໍ່ມື້ອື່ນ. ດຽວເຮົາຊິເລີະອອກ ເລີະໄວ້ ເລີະປາ ເຂັງປານີ້ໄວ້. ປາເຂັງກໍຖືວ່າຫຼາຍສົມຄວນ ມັນຍັງບໍ່ທັນໃຫຍ່ໄດ໋ ປາເຂັງເດ້ ຖືວ່າຫຼາຍ ວ່າແກງເຊື່ອມາໂບບນີ້ແຊບຂະໜາດໃດ ປາເຂັງນ້ອຍນະ. ປາກຳລັງລົງເລີຍ ຖ້າເບິ່ງຝົນຕົກອີກມື້ແລງ ແຮ່ງຊິລົງກວ່ານີ້ ເພາະວ່າມັນແດດຫຶງແລ້ວ. ມັນແດດຫຶງແລ້ວຝົນຕົກແລ້ວມັນປາລົງ. ດຽວເຮົາຊິມີເມນູກ້ອຍປາທຸກຄົນ ດຽວເຮົາຈະກ້ອຍປາ ປານິນ ປາປະ ປາປຸກນະ. ສ່ວນປານ້ອຍນີ້ກໍຊິໄດ້ເອີບເກືອໄວ້ ຫຼືວ່າເຮັດປາແດກໄວ້ນີ້ ແຕ່ວ່າມັນຊິມີ ຢ້ານບໍ່ມີເທົ່າຫ້ຳມັນແຫຼະ ຖ້າມີຫ້ຳແລ້ວເຮັດປາແດກໄວ້. ປາກະເລາະແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ນີ້ປາເຂັງນ້ອຍນີ້ທຸກຄົນ ປາເຂັງນ້ອຍ ປາຄໍນ້ອຍ ນີ້ແຫຼະ. ປານີ້ກະເຮົາກໍຊິໄປກ້ອຍ ມີຫອຍ ຫອຍໂກ່ງໄດ້ ມີຫອຍໂຂງ ຫອຍໂກ່ງນັ້ນແຫຼະ. ນີ້ ສຳລັບປານ້ອຍນີ້ເຮົາຊິໄປເຮັດປາແດກນະ ເຮັດປາຫຼ້າ. ສ່ວນປານ້ອຍນີ້ເຮົາຊິເຮັດປາແດກໄວ້ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າເຮັດ ມັນມີຫ້ຳຊື່ນະ ແຕ່ວ່າຈະໃຊ້ເກືອ ອາດຈະໃຊ້ເກືອຫຼາຍ ເພາະວ່າມັນຈະເຮັດໃຫ້ປາ ຊ່ອຍໃຫ້ປາມີເນົ່ານະ ເກືອນະ.
สูตรเฮ็ดปลาเดะก็แบบง่ายๆนะบ่ได้ยาก ปลาเดะมีแต่ใส่เกลือกับห้ำ ปลาหลายนี่ก็สิใส่เกลือ แบบว่าเวลาเฮาขล่นจนมือจนมันซ่าด้วยมือนะ ถือว่า มันจังปลามีเนาหรือว่ามีเป็นปลาเดะโน่นะ ถ้าว่าเสื้อเกลือน้อยนี่มันจะเป็นปลาเดะโน่หรือว่าปลาเดะตุงนะ ถ้าเสื้อเกลือน้อยเสื้อเกลือหลายก็ สิเป็นปลาเดะส้มอยู่นะ แต่มันต้องใช้ห้ำหรือว่าล่ำนำแต่ว่ามันอันนี้มันมีห้ำ ก็เลยใส่เกลือไปก่อนเดี๋ยวกลับเฮาเทินจังเอาห้ำซื้อน้ำลัง เดี๋ยวสิมาเฮ็ดกินข้าวบัดนี้ทุกคน ถือว่าเฮ็ด ปลากะเลิกแล้วขังแล้วแล้วก็เฮ็ดปลาเดะกันแล้วเลย เดี๋ยวเราสิมาก้อยปลามื้อนี้ แล้วก็ปิ้งนกนำ ปลาที่เราได้มา เอาเกล็ดมันเอามาก้อยปลาก่อน ก้อยปลาน้อยได้ไหมนี่นะ ปลาปุก ปลาปุกปลาปะน้อยปลาตะเพียนนะ อันนี้คือปลาที่เราใส่แล้วนะ ล้างเอามาล้างคักๆทุกคนเลย ล้างเอาเมือกมันออกหรือว่าเอา เลือดมันออกนะ ปลาน้อยนี่คันเฮาจะก้อยปลาน้อยนี่ก็มีจำเป็นจะต้องเอากระดูกมันออกนะเพราะว่ามันน้อย หั่นทางกระดูกเลยหรือว่าซอยทางกระดูกมันเลยนะล้างคักๆแล้วก็ ซอยทางกระดูกเลยคันปลาใหญ่ยังแห้งเอาแต่สีนมัน นี่ล้างปลาให้สะอาดแล้วจังซอยนะ ส่วนโหมันกับขี้มันเดี๋ยวเราสิเอาไปซื้อตุ้มเอากุ้งคน เดี๋ยวลองเบิ่งว่ายังไม่เคยซื้อจากเธอนะมันน่าจะห้าวกินนะเพราะว่ากุ้งนี่มันมัก กิน ของข้าวๆอยู่เลยนะกุ้ง จะซื้อเอากุ้งลองเบิ่ง นะตอนนี้ทีมงานเข้ามาแล้ว ได้มีแต้มอยู่วะ
โอ้ยเจ้าประเทศไปช้างเบี่ยงเบี่ยงปากๆนะ
อ่ะ
โอ
ยิงน้กตุก
ย
โอ้ย
เรียบร้อยเนาะ
โอ้ยเรียบร้อย
ได้แต้มหนึ่ง
โอ้ยงามไปยังสองกุกอย่างดี
ช่องกุ๊กอย่างดีเลย
โอ้ย
บ่แม่นนกกินเลย
มาให้กินได้ตอนนี้นะ
<laughs>
เพิ่นเอาเสียไว้เลี้ยงไงตัวนี้นะ
เอา
เพราะมันเสียงขันมวน
เสียงมันขันมวน
แล้วก็
ฮักก็ยิ้มได้ นะ
ลายงามขนาดเลยตัวนี้
ถือว่า ตัวเอกเฮามานนกมื้อนี้
อ๋อ
ก็ถือว่าได้4แต้มได้มื้อนี้เนาะ
ห่วยสี่แล้ว เขาใหญ่นี่สอง
4 ตัวแล้วนกเขาใหญ่2
เขาแดงตัวหนึ่งเขาน้อยตัวหนึ่ง
เดี๋ยวถ้าเบิ่งหน้าตามันเดี๋ยวเฮาตุ้มไว้ว่ะ
แบบมันออกมันหันเธอได้ปึ้งเอาแล้ว
ต่อไปนี่จะได้เป็นฉายาเป็นนายพรานนกเขาแล้ว
เออ
ย่าเป็นนายพรานต่อแล้วบัดนี้
เออยังได้เป็นคือเก่าหั่นแหล้ว
เออ พานต่อนี่ฮักบ่ได้นี่มันมาไอ้สิฮักบ่ได้สิพามานนี่
อีกบ่ฮึกเลย
อยู่เฮิงบ่
อีกจักมือสองมือนี่แหละ
ถือว่า
อ๋อ
มามื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ทุกคนเลย
ปลาก็จะเต็มคู่
ป่าก็ได้เป็นคุมื้อนี้นะ
นกนี่ก็ 3-4 โตแล้วนี่
นกเขาก็ โอ้ลายมันงามเลย
นกสองกุก
นกเขาสองกุกนะ
เสียงอยาก ใหญ่ เสียงกลางกลางกลางลง
เสียงใหญ่
เส้น
เสียงหันกู้กู้
เพิ่นว่าเส้นนี่ได้เพิ่นว่าได้
กลางลงแต่
เสียงใช่
นี่เด้นี่เส้นได้นี่ได้นี่
มันมาซื้อกัน
ดำๆนี่ นี่ละคักก็ได้เพิ่นว่าคันนั้นนี่นะ
คันชื่อกันแล้วมันคักโลด
เออ
ไก่ตีกับใครไม่นี่เก็ตอัดแล้วคักโลด
น่ะ มันทางมีตำรามาเนาะ
แต่เป็นนกมานวะ ใหญ่ถือว่าใหญ่อยู่สุดนะ นกตัวนี้
ใหญ่หางงาม
เอา
ลายงาม
ลกมันไม่ปีมันนะ
เสียงคันมวน
แม่เป็นลิงเลิฟบ้าๆเลยเดี๋ยวขังไว้นี่ทุกคนเลยเพราะว่า
ลกเอาเลย
ตัวไหน
นกต่อที่ขังไว้ซุ้มใหญ่
ลกเอารถปีกวัก
ตัวไหน
ลกมันอะไร
ตุงตุงนี่
มันแรงเอากลางคืนเบิ่ง
เราจะลกปี
กลางคืนน่ะเบิดคืนเขาย่านจะเป็นคือสุกอยครับ
มันออกเพราะว่าถ้ามีลกปีมันจะเป็นนกที่ว่าลักนะ
ผู้บางคนก็ว่าว่านกนี่อันนี้มันนี่งอๆคือนี่จะเป็นนกแห่ได้นี่
ลกปีออกแล้วมันจะ มีดินแห้ง
มันเป็นงอๆ
เป็นนกแห่ เป็นนกแห่
ปลายคนมันงอๆขึ้น
นกลัก
แนวมันแล้วนกป่าเนาะมันหูคือนกมันเล็กถึงบ่ได้
บ่
นะอันนะเห็นของมอกอยู่เอาออกเลยกะ
นี่ ลกปีออกแล้วหูขนาด พอนึกมากอะมันเฮากงแล้วก็มันมีเฮากงก็ชื่นเด้อ
บ่นี่
ไปเฮ็ดกินต่อทุกคนวันนี้
อ๋อ
อันนี้เฮ็ดไปได้ เอาเสื้อถุงยางไว้เลย
เอาเกลือเสร็จแล้ว
เสื้อเกลือไว้ไม่มีห้ำเดี๋ยวมือเอาห้ำ
ใส่เกลือแล้วไปสึกมาเอาห้ามเติม
อ๋อปลางามเนาะเฮ็ดอันนั้นเนาะ
ห้ำเสื้ออยู่พื้น
สมปลาน้อยหั่นนะ
เป็นไง มาเผ็ด
กุ้งนี้ อันนี้จะเป็นตุ้มเสื้อกุ้งทุกคนเลย เฮ็ดทางเฮาแบบนี้นะ เดี๋ยวเชื่อเคยผู้ไทยเพิ่นไปชื่อเฮาเอาเยื่อชื่อเลยไปลองเบิ่ง
เหงื่อใส่แล้วป่ะ
ว่ามันสิถือหรือมีถือ
ใส่เหงื่อเรียบร้อย
ติดตามเบิ่ง ชื่อเรียบร้อย ซอยแล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคนวันนี้เดี๋ยวจะไปคั้นมะนาว ในทางนี้ก็ เผานกปิ้ง นกเขาที่เราได้ ปลากาประมาณ มีฮอดครึ่งโลนะแต่ใส่มะนาวอยู่3หน่วย4หน่วย นี่เราซื้อส้มไปที่เรียบร้อยได้เราก็สิคั้น แล้วก็ปั่นเอาน้ำมันออกทุกคน คั้นส้มแล้วแล้วก็น้ำกะทิมันเราก็สิไปโคนะ นี่โคทางนี้เลยนะ ปั่นออกนะ
โอ้ยหมอกับบริอึด
มันกระเทิน
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยถือว่าปรุงแล้วอยู่นี่หมด
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวถ้ารอทาตะคาร่นนะ แล้วก็ทาปิ้งนก
บอกว่าท่าน ขนาดสั่นสุดหมดชมกับน้ำกกม่วงเนี่ยมันเป็นง่าย
ปิ้งนกกำลังปิ้งดิ เดี๋ยวทาปิ้งนกจังหน่อย
ปล่อยปลากับปล่อยชมเนี่ย
ที่เธอไม่มีมันจะดีครับนะ แมวเฮ็ดนี่มันมีเยอะเฮ็ดก็เริ่มมาเห็น
สำนี้ยังบ่เผ็ดเลย
เฮ็ดแล้วมาเห็น เรียบร้อย ชิมดู มันแซ่บคักเลยไม่กินแต่หึงวะ อาหารเราก็พร้อมแล้วไปที่เรียบร้อยทุกคนมีก้อยปลากับปิ้งนกมานี่บ่มีอย่างไรบ่มีรูลามานี่ ถือว่าเป็นเมนูที่ว่าไม่ได้กินแต่หึงเตอแล้ว
เข้ามา
มาทุกคนมากินข้าวแรงนำกันเด้อวันนี้เด้อ
อ๋อพักทุกคนเลย
ลุย
มานี่เอา
เอาครับโอ
หมักตัวไหนเลือกเอาโลด
้
ใบมะกรูดบ่
ใบมะทู
หมักทั่ว
ใบมะกะทิน
ผักคาดแล้วก็ใบกระถินยอดกระถินนั่นอ่อน
โอ้ แนวคักๆเลย แนวกับกล้วยป่า
นะ
มาเลยเอา
มาทุกคนมาลองก่อน แต่ไม่ได้กินนี่ก็ถือว่าเฮิงเติบแล้วล่ะ
ช่วงหน้าพ้นนี่ได้กินแต่ปลาลีปลาโต่งละ
แม่นเลย ปลาเป็นปลาโต้งได้นี่นะ
อย่างแรกก็เป็นปลาแฮปลามอง
คำใหญ่ๆ
เป็นไร
นี่ลูกโดดกัดเฮ้ยคักเนาะ
แม่นล่ะ ขาดรูโดดทุกคน ผักกับก็มีแต่แนวแซ่บๆโอ้ได้เรื่องเลย มีผักคาดแดดแล้วก็มี ใบมะกะถินอ่อน ยอดมะกะถินแล้วก็ใบมะโถ
งามฮะ
คักเลย
เอาทิ้งก่อนงามไว้เลยสั้นชลุปอยู่หัว
เหมาะเลย
นี่แหละสำหรับคนอ้ายก็ อยู่ใกล้เอ้ย
อยู่เชียงไฮ้เชียงนากันนั่นนี่แหละ
ไฟบ่เพียงพอปานใด ขาดรูโดด
ว่าบ่มีเกลือให้มันเนาะ
หลายโพด
เกลือหลายโพด
ลง
ผักขาดบ่นะ
อืม เหนื่อย
ปิ้งนกเขา ชิมดู จะคำมันดู
อ๋อได้แล้ว
สีมันละขาว ลาบก็แซ่บนะให้นกเขาเหรอ
โบด
นิดหน่อยนะ
เขาสุดยอดเลยละ
สีมันคักเลยแท้ นกเขาง่ายอยู่ อิ่มเป็นที่เรียบร้อยทุกคนกินข้าวกินน้ำกัน ถือว่าเมนูอาหารเฮามื้อนี้สมบูรณ์ แซ่บขนาดทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนนะมีสาระได้บ่มีสาระได้ สำหรับคลิปนี้ก็สิปิดไว้ส่ำนี้พบพอได้ไหมในคลิปหน้าคลิปต่อไป บ๊ายบายทุกคน